โอเค สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของหัวข้อสมการ exponential นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับครูก็ได้พูดถึงเรื่องของ รูปแบบทั่วไปของสมการ exponential นะครับ ซึ่งเขียน อยู่ในรูปของ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ถูกต้องไหม a ยกกำลัง x นะครับ ทีนี้ค่าของ a นะครับก็จะเป็นไปได้ก็คือมากกว่าศูนย์ นะครับ มากกว่าศูนย์ แต่ต้องไม่เท่ากับหนึ่ง มากกว่าศูนย์ต้องไม่เท่ากับหนึ่งหมายความว่าอะไร มากกว่าศูนย์ก็คือ ศูนย์ ถูกไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า อย่างเงี้ย อันนี้คือมากกว่าศูนย์ถูกต้องไหมครับ มากกว่าศูนย์อันนี้ก็คือมากกว่าศูนย์เหมือนกัน ก็คือสอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับหนึ่งมากกว่าศูนย์ไหมหนึ่งก็มากกว่าศูนย์ก็ครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่า a จะต้องไม่เท่ากับหนึ่ง นะครับ ก็คือไม่ไม่เอาหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเองหนึ่งก็ตัดทิ้งไป เพราะฉะนั้นเองค่าของ a นะครับ ของสมการ exponential ก็จะเป็นไปได้ก็คือจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดเก้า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  ใกล้เคียงหนึ่งแต่พอมันหนึ่งปุ๊บตัดทิ้งเลย นะครับ ใช้ไม่ได้ นะครับ ก็ไปเริ่มใหม่ก็คือสอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เป็นต้น นะครับ หรือสองเป็นทศนิยมได้นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเองนี่คือนิยามของมัน นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ เราจะมาหาค่านะครับ เราจะมาหาค่าของ การหาค่าของค่า โดยส่วนมากแล้วเขาก็จะให้หาค่า x นะครับ หาค่า x ในสมการเอาที่เรามาดูในสมการแรกนะครับ สมการแรกว่าจงแก้สมการดังต่อไปนี้นะครับ สมการแรกคือข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ สอง ไอ หก สอง ห้า แสดงว่าเขาสมการแบบนี้มาเนี่ยแสดงว่าเขาให้หาค่า x ก็คือ x เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือพอมันเป็นเลขยกยกกำลังตัวแปรแบบนี้นะครับ สิ่งเงื่อนไขก็คือเราจะต้องแปลง เลข ที่อยู่ข้างล่างก็คือ ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของสมการทั่วไปใช่ไหมสมการตัวนี้ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเองก็จะได้เป็นอะไรครับ a ยกกำลัง x เท่ากับ y อันนี้ y ก็คือสอง หก สอง ห้า a เราก็คือห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราจะต้องแปลง ค่า a กับค่า y เนี่ย ให้เป็นเลขฐานเดียวกัน เขาเลขฐานเดียวกันก็คือเป็นเลขยกกำลังเดียวกัน นะครับ ฐานเหมือนกัน เราก็เอามาเทียบหาค่า x ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเองหลักการก็คืออ่ะทีนี้เรามาดู ห้า ยกกำลัง x เท่ากับ หก สอง ห้า เนี่ย เพราะฉะนั้นเองตัวนี้มันเป็นเลขจำนวนเฉพาะแล้ว ใช่ไหม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเป็นเลข พูดง่ายๆก็คือเอ่อตัวไหนน้อยกว่า ตัวไหนเป็นเลขน้อยกว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ x นะ ให้เราดู นะครับ ตัวเลขที่เป็นเลขน้อยกว่า ห้า หรือ หก สอง ห้า ตัวไหนน้อยกว่ากันครับ ห้า น้อยกว่า ถูกต้องไหมห้า น้อยกว่า เพราะฉะนั้นเอง คำว่าห้าน้อยกว่าหมายความว่า พอห้าน้อยกว่าปุ๊บแสดงว่าเราต้องแปลงอีกตัวหนึ่งเนี่ย นะครับเราต้องแปลงอีกตัวหนึ่งเนี่ย ให้อยู่ในรูปของห้า ยกกำลังอะไร นะยกกำลังอะไร ห้ายกกำลังอะไร นะครับวิธีการสังเกต คือหลักการง่ายๆนะครับในการหาค่าพวกนี้ก็คือว่าให้เราสังเกตว่าห้ายกกำลัง x เท่ากับหก สอง ห้า ตัวไหนน้อยกว่าครับ ตัวฝั่งนี้น้อยกว่าฐานเราเป็นอะไรครับเป็นห้าเห็นไหม ฐานเราเป็นห้าแสดงว่าเราต้องแปลงตัวเนี้ย ให้อยู่ในรูปของห้ายกกำลังอะไรไม่รู้ เพราะนั่นเองมันง่ายเวลาเราสังเกตเวลาเราแปลงปุ๊บคือสมการ exponential มันถูกฟิกอยู่แล้วว่า ถ้ามัน ตัวห้าตัวเนี้ย นะครับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเลขฐานกับอีกฝั่งเนี้ยไอ้ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะแปลงให้อยู่ในรูปของ เลขฐานเดียวกันได้ ถ้ามันแปลงไม่ได้แสดงว่ามันไม่ใช่ exponential นี่คือวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับ exponential หมายความว่า มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ยากเกินไปเพียงแค่เราเรารู้จักสังเกต นะครับเรารู้จักสังเกตค่าเช่น จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าห้ายกกำลัง x เท่ากับหก สอง ห้า อ๋อ ค่าตัวแปร x อยู่ที่ไหนครับ ค่าตัวแปร x อยู่ที่ที่ตัวไหนตัวไหน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเองเราก็ดูเห็นไหมครับตัว ฐาน ไหมครับฐานเป็นห้า ถูกไหมตัวนี้น้อยกว่า หก สอง ห้าเพราะแสดงว่าเราต้องแปลงตัวที่มากกว่าเนี่ย ให้อยู่ในรูปของตัวที่น้อยกว่าซึ่งเป็นเลขยกกำลัง เพราะวิธีการก็คือเราก็ต้องไปหาดูว่าห้ายกกำลังอะไร นะครับแล้วได้หก สอง ห้า หมายว่าอะไรห้า คูณกันกี่ครั้งแล้วได้หกร้อยยี่สิบห้า นะครับห้า คูณอะไร คูณกันกี่ครั้งแล้วได้หก สอง ห้า นะครับแล้วเราก็คูณเลยใช่ไหมครับห้า ยี่สิบห้าใช่ไหม อ่าคูณห้าอีกทีนึง นะครับคูณห้าอีกทีนึงก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็คูณห้าอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับคูณห้าอีกทีหนึ่งก็เป็นหก สอง ห้า ก็จะกลายเป็นห้า สี่ตัวก็กลายเป็นห้ายกกำลังสี่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้ห้ายกกำลังสี่ ใช่ไหมก็กลายเป็นห้ายกกำลังสี่ โอเคไหม ได้ห้ายกกำลังสี่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่ามานะครับตามค่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ห้ายกกำลัง x เท่ากับ เราก็แปลงตัวนี้ให้เป็นฐานห้าใช่ไหมห้ายกกำลังสี่ ฐานเหมือนกันแล้วเห็นไหมครับ ถ้าฐานเหมือนกันปุ๊บ ตัวบนเลขชี้กำลังก็เท่ากันถูกไหมครับแล้วก็เลขชี้กำลังมามาเท่ากันได้ก็คือก็ x เท่ากับสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่า x แล้วเราก็ตอบแล้ว เห็นไหมครับง่ายๆเลยไม่มีอะไรยาก ถูกไหมเพียงแค่เราให้เรียนเนี่ยรู้จักสังเกตค่านะครับอันนี้ดูตัวอย่างที่สองเพราะฉะนั้นพอเรารู้จักสังเกตค่าเพราะฉะนั้นครูก็เลยบอกว่าอ่าทีนี้ดู ข้อสองถูกไหมครับ สอง x ไอ้สองยกกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้มันเป็นเลขเศษส่วนเพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องไปกังวล ก็ให้เราทำตาม step เหมือนเดิม นะครับให้เราทำตาม step เหมือนเดิมหมายความว่า เลข นะครับชี้เลขฐานอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เลขอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตัวไหนน้อยกว่า นะครับ ให้เราโฟให้เราโฟกัสที่ ที่เลขที่มันเป็น ที่เป็นมากกว่าหนึ่งอะนะอันนี้อันนี้หนึ่งไม่เกี่ยวเราไม่ต้องไปโฟกัสกับมันเพราะเวลาเราแปลงค่าเนี่ยหนึ่ง หนึ่งเลขยกกำลังอะไรคูณอะไรมันก็ได้หนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสังเกตค่า เพราะฉะนั้น พอเราสังเกตค่าอ๋อเราแสดงว่าสองยกกำลัง x ใช่ไหมมันมีเลขสอง แล้วก็หนึ่งเราก็ตัดออกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ๋อแสดงว่าสอง กับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเกี่ยวข้องกัน ใช่ไหมครับสอง ร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเกี่ยวข้องกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลงค่าก็แสดงว่าเราต้องแปลงอะไรครับ อันนี้เป็นฐานสองใช่ไหมกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแสดงว่าเราต้อง อ๋อแสดงว่าต้องเป็นฐานสองเหมือนกันแล้วยกกำลังอะไรใช่ไหมครับเราได้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แปลงค่าเหมือนเดิมปกติ นะครับ มันก็จะได้ร้อยอ่าหนึ่งส่วน สองยกกำลังอะไรใช่ไหมเราก็ต้องไปหา ใช่ไหมครับว่าสองยกกำลังอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเราก็ไปหาดู นะครับ ก็ สองยกกำลังเท่าไหร่ สองยกกำลังห้ามันได้สามสิบสอง นะครับแล้วก็คูณ สองอีกทีเป็นหก นะครับก็ได้หกสิบสี่ สองคูณอีกทีหนึ่งก็คือเจ็ด นะครับก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแสดงว่าก็กลายเป็นสองยกกำลังเจ็ด นะครับสองยกกำลังเจ็ด ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ้าวแล้วทีนี้ทำไงครูเพราะว่ามัน มันไม่ได้อยู่ในรูปเดียวกันเพราะฉะนั้นสังเกตนี้ว่า ตัว สองยกกำลัง x ตัวนี้มันอยู่ข้างบน นะครับซึ่งมันมีส่วนเป็นหนึ่งไงแต่เขาไม่เขียน นะครับมันอยู่ข้างบนแต่ว่าไอ้สองยกกำลัง x อ่าสองกำลังเจ็ดเนี่ยมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราเอามาเทียบกันยังไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเอง อ่าเราก็ต้องย้ายนะครับตัวที่เป็นสองยกกำลังเจ็ดเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนให้มันอยู่เหมือนกับตัวนี้ นะครับให้มันอยู่ข้างบน เหมือนตัวนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นสองยกกำลังลบเจ็ดส่วนหนึ่งเหมือนกันละ เห็นไหมครับ เหมือนกันละแต่ว่าเวลาส่วนหนึ่งเขาจะไม่นิยมเขียน นะครับก็ตัดออกแบบนี้ ไม่ได้เลยสังเกตเอาทำไมเป็นลบอ่ะ ก็เราย้ายตัวนี้จากข้างล่างมันเป็นบวก นะครับย้ายขึ้นไปข้างบนก็ต้องติดลบเลขชี้กำลังติดลบ นะครับอันนี้คือหลักการของมัน โอเคไหม หลักการของก็คือถ้าเลขยกกำลังที่อยู่ข้างล่างเป็นบวก พอเอาไปข้างบนนะครับต้องเป็นลบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นพอ พอมันเป็นลบเสร็จแล้วปุ๊บเราจะสังเกตว่าฐานเหมือนกันละเห็นไหมฐานสองเหมือนกัน เอานี่เราก็เราก็เลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบเจ็ดก็ได้คำตอบ เพราะฉะนั้นเอง x ก็ตอบเป็นลบเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ ง่ายๆนะ อ่ะ นี้ดูข้อสาม นะครับดูข้อสาม ข้อสามก็ใช้หลักการเดิมนะแปดยกกำลังสอง x บวกหนึ่งเท่ากับ สิบหกนะครับ x บวกสองนะครับ แปดยกกำลัง อะไรนะ สอง x บวกหนึ่งใช่ไหม สอง x บวกหนึ่งเท่ากับสิบหก x บวกสอง ใช่ไหมครับอ่า นี่ เห็นไหม อ๋อ ตัวนี้ ถ้าเราใช้หลักการเดิมอ่ะอย่างเช่น แปด เราจะแปลงให้เป็น ฐานอะไรที่เป็นฐานร่วมกันได้ ถ้าเราจะใช้ว่าเออเอาเราสังเกตเอาแปด ยกกำลังอะไร ได้สิบหก ไม่มี ใช่ไหมสิบหกยกกำลังอะไรได้แปดก็ไม่มี เห็นไหมครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมันเกินแล้วเพราะว่าตัวเลขมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะครับตัวเลขไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแบบนี้นะครับ ก็ ให้เราหาตัวร่วมนะครับหาตัวร่วมที่ที่มันสามารถที่จะแปลง เป็นเลขฐานเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเองแปดกับสิบหกเนี่ย มันมีตัวร่วม นะครับที่เป็นเลขฐานเดียวกันก็คือเลขสองที่เป็นตัวประกอบ โอเคไหม เลขสองมันจะเป็นตัวประกอบ ของแปดกับสิบหก โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเองแปดกับสิบหกเนี่ยเราก็แปลงให้เป็นเลขฐานสองซะ นะครับเราก็แปลง แปด สิบหกเป็นเลขฐานสองเพราะฉะนั้นเองแปดแล้วก็แปลงเป็นเลขฐานสองก็คือแปดยกกำลังสาม ถูกไหมครับแปดยกกำลังสาม ของเดิมมันที่ยกกำลังอยู่ก็คืออะไรครับ สอง x บวกหนึ่ง เห็นไหม นี่คือของเดิมนะ แปดคือ x ยกกำลังสาม ของเดิมที่มีอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือ สอง x บวกหนึ่งอย่าลืมเอามาด้วย นะครับส่วน เอ่อสิบหกนี้ก็กลายเป็นสองยกกำลังสี่ใช่ไหมสองยกกำลังสี่ของเดิมมันก็คืออะไรครับ x บวกสอง โอเคไหมครับ ของเดิม x บวกสอง อ่ะที่ครูย้ายมานี่เพราะนั้นเองเราก็ใช้หลักการของ อการคูณเลขยกกำลังเข้าไป นะครับเราก็ คูณเข้าไปนะครับก็คือสามคูณเข้าไป ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังหก x บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ x บวกแปด นะครับก็คือ คูณเข้าไป อย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันและสองเราก็จับเลขชี้กำลังข้างบนสองตัวนี้มาเท่ากันนะครับก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่งเท่ากับ ไอ้ หก x บวกหนึ่งเท่ากับ สี่ x บวกแปด นะครับเราก็รวมเอกนามท้ายก็คือ หก x ลบ สี่ x นะครับเท่ากับ แปดลบหนึ่งอ่ะแปดลบหนึ่ง ไม่ใช่แปดลบเก้า นะครับก็คือเอาตัวแปร x ที่เหมือนกันนะครับมาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วเอาตัวเลขที่เหมือนกันเอาตัวเลขเฉยๆเอามาฝั่งขวา นะครับ สี่มีค่าเป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบเห็นไหม อ่ะมีค่าเป็นลบ ส่วนแปดอยู่เฉยๆหนึ่งมีค่าเป็นบวกย้ายมาฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ นะครับ หก x ลบ สี่ x ก็เหลือ สอง x เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเจ็ด เห็นไหมหาค่า x ก็คือเจ็ดส่วนสอง นะครับก็คือตอบแหละ อันนี้เป็นต้น นะครับอันนี้คือ x ก็ได้เจ็ดส่วนสอง อ่ะทีนี้ข้อสุดท้าย นะครับ หนึ่งส่วนเก้า x บวกสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด x ยกกำลัง x ลบ สองนะครับ ข้อท้ายข้อสี่ก็คือ หนึ่งส่วนเก้า x บวกสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ดยกกำลัง x ลบสอง ใช่ไหม อ่าโอเค นะครับ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้เก้ากับเจ็ด ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ถูกไหมครับยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เก้ากับยี่สิบเจ็ดมีตัวประกอบร่วมกันก็คืออะไรครับ คือสาม สามยกกำลังอะไรได้เก้า สามยกกำลังสอง สามยกกำลังอะไรยี่สิบเจ็ด สามยกกำลังสามเราก็แปลงค่าแค่นั้นเอง นะครับก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสอง x บวกสอง เท่ากับ สามยกกำลังสาม ข้างนอกก็กลายเป็น x ลบสอง ถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร ทีนี้ เราก็แปลงค่าอ่าทีนี้ อ่าสามยกกำลังสองมันอยู่ข้างล่างอันนี้สามยกกำลังสามมันอยู่ข้างบนซึ่งเป็นเป็นฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นอยู่ข้างบนเหมือนกันแล้วก็ต้องเอาสามยกกำลังสองขึ้นไปข้างบน นะครับก็จะกลายเป็นสามยกกำลังลบสอง นะครับคูณอยู่กับ ของเดิมก็คือ x บวกสอง นะครับ สามยกกำลังสาม x ลบสอง เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เหมือนเดิมสมบัติเลขชี้กำลังนะครับ สมบัติของเลขยกกำลังก็คือถ้ามี จำนวน ยกกำลังที่อยู่ข้างในแล้วก็มีจำนวนที่อยู่ข้างนอกเป็นเลขชี้กำลังเหมือนกันให้เอา ตัวที่อยู่ข้างในกับข้างนอกตัวนี้นะครับมาคูณกัน นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็สองคูณสองตัวนะครับสองคูณสองตัวก็จะกลายเป็นสามยกกำลังลบ สองเอ็กซ์ ลบสี่นะครับ เท่ากับ สามยกกำลัง สาม เอ็กซ์ ลบหก โอเคไหมครับ ทีนี้ฐานเหมือนกันแล้วเห็นไหมฐานเหมือนกันคือเลขสามอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนเหมือนกันแล้ว เราก็เอาเลขชี้กำลังมาเท่ากันนะครับ ก็กลายเป็นสองลบ สองเอ็กซ์ ลบสี่เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบหก นะครับ จากนั้นเราก็อะไรครับ เราก็รวมตัวแปรเอกนามคล้าย x กับ x รวมร่วมกันนะครับ หลักการข้อนี้มีอยู่ว่าให้ย้ายตัวที่ให้ย้ายค่า x เนี่ยเป็นให้มันเป็นบวกนะครับ ให้ย้ายค่า x ให้มันเป็นบวกอย่างเช่น สามเอ็กซ์ ตัวนี้ให้อยู่เฉยๆว่ามันเป็นบวก ก็ย้ายตัวลบมานะครับ ก็จะกลายเป็นบวก สองเอ็กซ์ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่เฉยๆ นี่ก็ย้ายหกใช่ไหมครับ มาบวก เพราะว่าจากลบมันเป็นบวกใช่ไหมครับ จากนั้นก็รวมก็ได้ ห้าเอ็กซ์ ตัวนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองใช่ไหมงั้นค่า x ของเราก็ย้ายข้าง ก็กลายเป็นสองส่วนห้าก็ตอบใช่ไหมครับ ค่า x ของเรานะครับสลับข้างได้ก็คือสองส่วนห้าก็ตอบแบบนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ยากนะครับเรียน เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้เนาะพยายามทำความเข้าใจได้นะครับ